สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้าพี่น้องจ้า เจอกันที่ตลาดพี่น้องจ้า หน้าแผงมนิสา อันนี้มีถั่วต้ม มีแมงพี่น้องจ้า มีแมงสอน มีผักจากสวนนะคะ มาขายของได้สองสามมื้อแล้วพี่น้องจ้า มาขายของได้สองสามวันแล้ว
อุ้ย จักเล็กจักน้อยก็ได้ดอก
หัวหอยไข่มด กุ้ง
มีกุ้งด้วยนะคะ มีกุ้งด้วยนะคะ
<laughs> กุ้งสด กุ้งสด กุ้งเต้นพี่น้องจ๋า
กุ้งเต้นค่ะ เดี๋ยวนี้มันก็จะไม่เต้นแล้วนะคะ
<laughs> นี่ได้มาใหม่พี่น้องจ้าเบิ่งมิมห้างมิมลังมิมลังมิม
ล้างแล้วกินเลย ค่อยแช่น้ำเกือบครึ่งชั่วโมง แล้วแล้วแต่คนมักอ่ะคนบางคนเขาก็ชอบนิ่มบางคนเขาก็ชอบกรอบ
มันยังบอกคำคนยังบ่ยางพี่น้องจ้า ยังไม่ค่ำเมื่อนี้ได้มิมมาได้มันได้มิมมาสามลังพี่น้องจ๋าผักเอามาจากสวน ผักเอามาจากสวน
เขายังไหลอ่ะ ได้มีใบตองไหม
ใบตองแบบไหน นี่ <laughs> ใส่ได้อยู่บ่บุ
ห่อผักอีตู่เฉยๆนู้นอยู่ในตู้นะเยอะแยะเลย เดินหน้าแน่หน้าแน่หามาให้แล้วก็ยังขี้เกียจเดิน
ยางอยู่แต่แถวร้านเจ้าของนี่ล่ะพี่น้องจ๋าบ่กล้าไปถ่ายบ่กล้าไปร้านเพิ่นบ่กล้าไปร้านเพิ่นเอาร้านเจ้าของก็พอเนาะพี่น้องจ๋าย่านเพิ่นเว้า
เน้นมึงก็ตั้งเบ็ด
ร้านใกล้ๆนี่ล่ะพี่น้องจ๋าอ๋ออันนี้ปลาอีหยัง
ปะนางนะพระเจ้าเบ่งเลยนิ่มเลย มันอยู่ตุ่นเลยมันโจดเลย
กินข้าวอันนี้ก่อนเนาะก็แซ่บ
สิบบาทละ
สิบบาทเอาอันนี้อันนึงแต่แซ่บแท้ข้าวหัวงอก <laughs> ก็ต้องใส่ถุงเนาะ <laughs> แต่เขาถือเอา
จ้า
ข้าวหัวงอกกินข้าวหัวงอกนี่แกงหอยพี่น้องจ๋าแกงหอยแกงอ้อแกงเปอะกระแซ่บ
แกงหอยหอมขี้เหล็ก
อ๋อ ปลาส้มหั่นน่ะเป็นตาแซ่บเนาะ
ปลาจอม ปลาจอมเห็นไหม
อ๋อปลาจ่อมตัวบักใหญ่
ปลาจอมจ้าปลาซิว
อ๋อ
ปลาซิวแท้ๆไม่ได้ไม่ได้ปรุงน้ำมันก็เลย
<laughs> ตาแซ่บแท้
อืมถ้าเขาปรุงน้ำมันเลยเสียไว้มันเลยส้ม
ตัวบักใหญ่บักใหญ่เนาะ
อืม
อืมถ้าให้เป็นนี่นะกินได้เหย
อืม มะม่วงแก้ว
ซื้อนมพี่ตัง
มะม่วงแก้วก็มีแล้วพี่น้องจ๋า
ตัวเอาลังหนึ่งบอก
มะม่วงแก้วก็มีแล้วนะคะ หาเลาะก่อน สิได้เอาป่าได้มื้อนี้สิเอาป่าอีกได้มื้อนี้ฮะ
จับรางวัลอะไร
<laughs>
อ้าว แต่ว่าได้เบอร์เบอร์มาซื้อแล้ว
ย่างเลาะมีแต่อาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้องจ๋าแต่แซ่บเบิ่งแหนงหน่อไม้ แหนงหน่อไม้งามงาม พอดีทุบพอดีทุบ พอดีทุบพอดีทุบ อืม
จักรจันทร์ร้อยหนึ่งค่ะ
จักจั่น
ร้อยร้อยยี่สิบตัวค่ะเขียดน้อยดิถุงเธอได้เขียดน้อยเขียดน้อยสี่สิบบาท
จักจั่น เขียดน้อยอ๋อเขียดน้อยกระถุงบักใหญ่ <laughs> เขียดน้อยกระถุงเบ้อเร่อ
อยากยังเอา
อาหารปลาบ่ต้องไปฮอดอัน
น้ำโอ้ยเขาจะซื้อบ้านนี่
บ่ต้องไปฮอดอัน
ว่าหยุดยาวอีกสามวันอาหารที่เพียบ ข้าวนี่จะหาซื้อ เออคือไปตูดกินอาหารพี่สามมื้อขอทองข้าวนะนี่จะหาซื้อ เออสารละไปเฮ็ดงาน
ไปพี่น้องจ๋า
จ้าปลาลังน้ำคักแต่สดๆปลาสวยๆเลยจ้า
ห้าสิบไม่ขายขายสี่สิบ
ไปพี่น้องจ๋าพอหอมปากหอมคอ